ครับสวัสดีเอาแม่บอมโอนกรุบกรุบเคลียเด้อบัตรนี่ อ่ะ ผมมาถึงแล้วมาเจอไอ้มึนครับ ไอ้มึนมันทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูครับ ความมึนของคนครับ เสือคริสจัดให้ครับ เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายตรงนี้แหละครับจะไม่ให้โชเฟอร์เห็นนะ สงสัยไม่มีอะไรเล่นนะพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วกันนะพี่น้อง
ดูนะขึ้นได้อยู่
โอ้ยยังหยับ
เอา ไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูว่าใครขับนะเมื่อกี้ผมคิดว่าสายมึนขับนะ
สองแล้ว ไม่สองเลยวะ ไปกลับตรงไหนล่ะกลับตรงนี้เหรอ
ถอยลงนี่แล้ว อันนั้นใครขับ
บางเบิร์
อ่ะ เลย
เริ่มเลย ขึ้นได้อยู่ทาง
ตั้งลำก่อนครับ อ่ะใส่สองมันเลยลูกพี่ เอาไหมเอาไหม ไปไปอีก ดะเลย เอ้า รถแรงเตอ <laughs> คิดว่าคริสขับ
ได้หรอกต้องกลัว
โอ้ คิดว่าสายมึนขับ เจอหมอตาลขับโอ้อะระ โอ้ยเดาผิดนะพี่น้อง ไปได้บ่
รถได้ไงครับ
ฮะ
รถได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถออกให้ โอ้ สายมุดครับสายมุด โอเคครับเดี๋ยวเอาน้ำมันไปส่งก่อนครับเดี๋ยวเราไปกลับรถกันก่อนเดี๋ยวพาไปชมการทำงานของเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง แต่เอ หรือว่าเขาจะหยุดทำงานแล้วนะนู่ พอดีป๋าใหญ่โทรสั่งด่วนครับน้ำมันหกถัง ก็กลับมาจากวิ่งรถดูดซ่วมก็แวะเอาน้ำมันมาให้กันครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับพี่น้อง แหม ยืนหล่อจังเลยล่ะพ่อหนุ่ม สองหนุ่มคือยืนหล่อแท้ว่ะ โอเคครับ อ่ะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แม็กซ์จวดสายดัน โอ้ยดันใหญ่เลยนะพี่น้อง เครส เอารถออกให้ตาตาจะมา เอารถออกให้ตา ตาแกจะมาแกมาไม่ได้ อ๋อใช่เหรอ <laughs> โอ้ อะ เดี๋ยวเรามาดูปลาแม็กแล้วกัน จะเจอหน่อยสิ ฮัลโหล เดี๋ยวเรามาชมฝีมือการดันดินของแม็กซ์จวดนะพี่น้อง นี่ว่าโอเคหรือเปล่านะ วันนี้ก็ไม่ได้ขับหกล้อครับเสียคริสเป็นคนขับนี่ให้แม็กซ์จวดมาขับรถไถ ได้ทุกอย่างครับทีมงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครรถไถหกล้อได้หมดแล้วแต่เท่าแกสั่ง จัดให้ไม่เคยขัด อ่า
เราเราลงกระดาษกูดับเสียงมัน
โอ้จะไล่ลงอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่ถูกใจไล่ลงอย่างเดียวครับป๋าดิโอ้โห โหดจัด
ครับไม่โคไม่ถูกใจก็ไล่ลงนะ
อ่ะ
พอขับรถไถไม่ถูกใจ
ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
เราเนี่ยเลยบ่ใหญ่หนู
ก็ไล่ลง
ไม่ปีเตียเนาะ
ให้สีเดียวกันหมด
ได้แยกกันนะ แยกกันนะราคานะ
เรจักประมาณ มาหน้ามาทิว
ที่นู่นนี่รถมันจัด
เนี่ยอุ้ยเนาะ
ติ
อันนี้ตาโยดับรถนู่นนู่นปีนู่น
จานนี้อยู่ตรงที่ติด
อ๋อนี่อยู่เตรียมมาละละตา
โอ้ด่าให้มารถนู่นตรับตึกไปด่านู่นนู่น
บาดบาดเด้อจานหิงดาว
โอ้ยถ้าตะนุคุณดับ
เออเคลียร์บินหน่อย
เออเด้ อ
เดี๋ยวนี้นะตอนแยกแยกราคาแยกกันนะครับ
มีแต่ใจกราวราคาก็มาตำปิ้งกันเนาะ
คนคนนี้นะ
เออ
มาแยก
เต
ยี่สิบสาม
แล้วแล้วเขาทางตาหนู คนตาตาใจสร้างสบานตามาทิว
นี่ <laughs>
โอ้ เคยด่ารถนี่
เจ้าคนมองบาบาเก๊กตา
โอ้คน เตบะเยเก
บาเยเก
บะเยเกเยงบ้านดิ
นี่เดี๋ยวให้
แต่ถ้านำกรอยโรตี
<laughs> ซื้อ
เลยเด้อจ้ะรวมเลยเด้อ
เออร่วมเลยนี่นี่
อ่ะ เดี๋ยวไปช่วย พี่แม็กแกยกน้ำมันก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวให้เติมเจ้าทีเด็ดบังไฟร้อย สามถังนะ ไปมา เลยเลย โอ้ ฮู้ แกเติมกี่ สาม นี่ก็จัดเองนะครับ
แบบใหม่ครับไฮไลท์
ไหน ทำไมอ่ะ เราต้องดันเหรอ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้แม็กซ์จวดเป็นคนดันนะ ไม่ได้ดังใจครับ ป่าใหญ่จัดเองเลย นี่ครับ โอ้แจ่มครับแจ๋วเลยสุดจัด ถอยลากยาวหน่อยครับ นี่ก็ลอกเสร็จก็ไถนาวันเข้าให้เขาเลยเรียบร้อยเลยป๋า นี่ก็บรรยากาศครับเลิกงานแล้วพี่น้องน่าจะหมดแล้วครับดินหมดดินหมดก่อนนะน่าจะย้ายเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ก็ กำลังเช็คเที่ยวกับนายนาครับให้มันเรียบร้อย เวลาเก็บตังค์เนี่ยจะได้ไม่มีปัญหากันครับ ต้องเช็คเที่ยวทุกวันครับช่วงเย็น ไม่งั้นนี่เที่ยวจะหายได้นะพี่น้อง หายสามสี่เที่ยวนี่ก็โอ้โหปวดหัวเลยนะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับยามเย็นตามทุ่งนา ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยครับ รถหกล้อก็มีด้วยกันสี่คันครับผม จะมีบังเบิร์ดแล้วก็เจ้าซีรีส์ห้าร้อยแล้วก็นนครับ อาทองอาทอง แล้วก็ได้อาฮิงมารวมทับสองวันแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาดูป๋าเดี๋ยวอีกสักครั้งครับ
สามเที่ยวยี่สาม เยอะแยะ รวยรวย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับนี่ให้ป๋าแกปาดเก็บงานให้เขาก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปชมอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม